ในยุคที่พื้นที่มีจำนวนจำกัด และที่ดินมีราคาที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การแทนที่ด้วยระบบการจัดเก็บที่มีประสิทธิภาพ จึงเป็นสิ่งสำคัญในการจัดการบริหารธุรกิจและอุตสาหกรรม บริษัท LPI Rack Range ประเทศไทยจำกัด ผู้ดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายชั้นวางสินค้าครบวงจร พร้อมบริการติดตั้ง ออกแบบ และให้คำปรึกษาด้านคลังสินค้า ด้วยโรงงานคุณภาพระดับภูมิภาคอาเซียน และเหล็กเกรดมาตรฐานที่สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดที่เหมาะสมกับธุรกิจและอุตสาหกรรมหลากหลายรูปแบบ ซึ่งเราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากมาย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนมานานกว่า ห้าสิบ ปี จากการศึกษาวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างจริงจังและต่อเนื่อง LPI Rack Range จึงกลายเป็นผู้นำที่ให้บริการงานจัดเก็บสินค้าทุกรูปแบบ ตั้งแต่ครุภัณฑ์ห้องสมุด ชั้นเก็บเอกสารสำนักงาน ชั้นวางสินค้าในห้างสรรพสินค้า และชั้นวางสินค้าอุตสาหกรรม ซึ่งเรามีบริการรับผลิตตามแบบเฉพาะตอบสนองความต้องการของลูกค้า รวมถึงการบริการหลังการขาย และให้คำแนะนำด้านการจัดเก็บและการบริหารคลังสินค้าที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้ามาอย่างยาวนาน เมื่อเทคโนโลยีในการจัดเก็บและใช้งานกลายเป็นเรื่องของกลไกอัตโนมัติ LPI Rack Range จึงมีการพัฒนาและทำการวิจัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทันกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป ทำให้เรากลายเป็นผู้บุกเบิกระบบการจัดเก็บอัตโนมัติในประเทศไทยที่ช่วยยกระดับงานด้านโลจิสติกส์ LPI Rack Range มีทีมงานที่มีประสบการณ์และฝึกฝนงานอย่างต่อเนื่องที่พร้อมเสมอเพื่อ support รองรับทุกความต้องการระบบจัดเก็บของธุรกิจของคุณ
แอล พี ไอ ภูมิใจและยินดีอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของลูกค้าที่ทำให้ธุรกิจของลูกค้าประสบความสำเร็จ